พนักงานฉันเป็นเด็กมุสลิมหมดเลยเธอทุกคนดียังไงรู้ป่ะเขาจะตื่นมาละหมาดตอน 4:30 พอละหมาดเสร็จปุ๊บข้อความไลน์แอดเด้งมันตอบให้เลย สิ่งที่คนมุสลิมมีก็คือความซื่อสัตย์เขาเคร่งคือมันประทับใจตรงนี้เธอบอกตามตรงเลยว่ากูไม่เคยปวดหัวกับพนักงานกูเลยน้องมันขอเก้าอี้ทำงานมา2 ปีเพิ่งขอส่งเก้าอี้นั่ง
ที่ผ่านมานั่งอะไรอะคะ
นั่งพื้นกันฉันก็ซื้อเก้าอี้มาให้น้องเขาแล้ว ไม่ต้องเอาอันใหญ่นะพี่มันอ่างมันจะรกอันเนี้ยที่เอาเก้าอี้มาฝากนี่เก้าอี้อันนี้เขาส่งผิดนี่เก้าอี้พี่มาให้กูก็จะมาเซอร์ไพรส์น้องหน่อยว่าเอาเก้าอี้นี้มาให้แต่ที่จริงอ่ะคือของเขามาส่งก่อนหน้านั้นนะเก้าอี้ก็คือเก้าอี้เขาเองไม่เคยเดือดร้อนกูเลยมึงไม่เคยเอาปัญหาใส่เลยแล้วก็ขาดเหลืออะไรไม่เคยพูดถ้าไม่มาถามก็ไม่บอกฉันจุกจิกไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย ไม่เคยเห็นหน้าด้วย วันนี้พี่ขอบคุณจริงๆที่แบบว่าช่วยเหลือพี่มาโดยตลอดเป็นน้องเป็นศาสนาเนี้ยความซื่อสัตย์อันดับหนึ่งเลยไม่เคยขโมยของเลยนะเดี๋ยวฉันไม่รู้ พี่เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าโชคดีที่มีทีมงานดีอะไรที่มันจะเติบโตไปได้อะมันต้องมีทีมงานดีมีคน support เราดีแล้วก็แบ่งเบาเราได้เนี่ยพวกเนี้ยทั้งหมดเลยน้องๆหนูๆเนี่ยจบม.6 มึงจะทำกราฟิกดีมากแต่ก่อนมาทำงานพี่ทำอะไรอยู่นะ เด็กเลี้ยงควายทำกราฟิกสวยทุกอย่างออกแบบกล่องเนี้ยเด็กคนดีนะนี่คือต้นแบบหนึ่งของการว่าวุฒิการศึกษาสำคัญไหมถ้าเกิดว่าเราหาจุดตัวเองเจอค้นพบตัวเองได้แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองแม่อวยมึง อวย เทคนิคของการที่เติบโตเร็วเติบโตไวเพราะมีทีมงานดีมีคนที่อยู่ข้างหลังดีแล้วก็ support เราดีวันนี้พี่จะให้เงินทุกคนไว้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะลูกครับแด้ ยิ้มอันนี้ไม่ใช่โบนัสนะ
ครับผม
อันนี้ไม่ใช่โบนัสนะอันนี้คือเงินที่เหนื่อย
แสดงว่าจะมีโบนัสอีกรอบใช่ไหมคะ
ใช่พวกเธอยิ้มอยู่ใช่ไหมหรือว่าเฉยๆโบนัสต่างหากอันนี้คือให้เป็นกำลังใจแล้วก็จะให้ทุกคนด้วยน้องๆแอดมินที่ไม่ได้มาพี่ก็จะให้ทุกคนหนึ่ง
ยิ้มชอบหรือเปล่า
ค่ะโอเคขอบคุณครับผม ครับผมขอบคุณครับอันนี้ก็โอเค อันนี้ของน้อง น้องปฏิมากรรมใช่ส่วนหนุ่มผมทอง
หล่อมากเลยค่ะ
หนุ่มผมทองไม่ให้เพราะว่าหนุ่มผมทอง <laughs> หนุ่มผมทองอยู่นานสุดคนนี้อยู่นานสุดเธอหนุ่มผมทองเป็นคนที่แบบว่าก่อตั้งกับฉันตั้งแต่แรกมึงเชื่อไหมตอบไลน์น้องเขาเป็นคนรับออเดอร์ <laughs> ทำกันอยู่2 คนอ่ะจ้างน้องคนแรกคนเดียว หนุ่มผมทอง เขาคือสุดหล่อแล้วเนี่ย
หล่อสุดเลยค่ะ
ที่ให้แบบว่าน้องมากสุดเพราะว่าเขาโตมากับฉันในวันที่ไม่มีใครเลย ทำกัน2 คนก็กับน้องคนนี้แหละก็เป็นคนเดียวที่ด่ากูได้
ทุกวันนี้ก็ยังด่าอยู่
ยังด่าได้ก็เป็นคนเดียวที่ชอบด่ากูนะขอบคุณทุกคนมากนะขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆเลยฉันไม่เหนื่อยฉันสบายเพราะว่าได้พวกเธอนี่แหละทำให้พี่เติบโต มาถึงทุกวันนี้ฉันจะไม่ลืมพวกเธอหรอกแล้วก็ฉันจะสร้างออฟฟิศพวกเธออยู่ดีกินดีสบายตอนนี้อาจจะอยู่แบบอัตคัดกันไปก่อนจำหน้าพวกเขาไว้นี่นะคือคนร่วมอุดมการณ์วันที่ฉันโตมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมพวกเขาก็จะอยู่กับฉันไปตลอด